ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็วันนี้นะ โอ้กล่องความนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรนะครับ เอกสารตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้ถูกส่งมาจากบริษัทตีเพชร เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน อันนี้ดูไปพร้อมกันเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ จากบริษัทตีเพชรนะ แล้วก็เป็นไม่กี่คนนะครับ จะเรียกตัวเองว่าท่านก็ไม่คือไม่กี่คนนะครับ ที่จะได้ตัวกล่องตัวนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราแกะดูนิดนึง จะเป็นปลอกคอหนึ่งอัน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวดู แล้วก็จะเป็นกล่อง กล่องอันนี้เดี๋ยวเราจะแกะพร้อมๆกันนะครับ ให้ดูตอนแกะนิดนึง นี่ เขาก็จะมีให้แบบนี้นะประดุจเปิดกล่อง iPhone เลยนะ New Isuzu D-Max นี่ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเชิญนะ ซึ่งทางตีเพชรเนี่ยเขาส่งให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะมีอะไรก็ติดตามได้ทางช่องเซลล์ต่ายสายฮานะครับ แล้วก็เพจของต่ายอีซูซุบุรีรัมย์ให้ดูนิดนึงนะกำหนดการ โอเคแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ